สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิวในการเปรียบเทียบสเปคและ body ของตัวเครื่องในการจับจะเป็นไงบ้างนะครับ กับมือถืองบ rate ราคา สองพัน ถึง สามพัน นะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ บางครั้งเนาะเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมและก็ไม่ใช่เครื่องศูนย์ Thai แนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ เพราะว่าพีก็ซื้อมาจากลิงก์ด้านล่างในการสั่งซื้อนะครับ บางครั้งเนาะราคามันอาจจะขึ้น บางครั้งราคามันอาจจะลง รบกวนเช็คราคาล่าสุดตามนี้พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูกันว่ามันเป็นไงบ้างนะผม ในการจับในการทัชของทั้งสองนี้ แล้วก็สเปคมันเป็นไงบ้างของทั้ง ห้า ตัวนี้ผม พีจะขอให้ดูก่อนว่าเจ้าตัว Infinix Smart เก้า กับตัวนี้บอกเลยว่างบราคา rate สองพัน สพีรู้สึกว่ามันโคตรคุ้มครับ ให้ลำโพงมา สอง ตัวเป็นแบบ ดี ที เอส นะผมบริเวณด้านนะครับ ด้านล่างด้านบนครับ ซึ่งลำโพงสพีรู้สึกว่ามันเพียงพอในการใช้งานมาก ดีไซน์มีความสวยงามผมในการจับ รู้สึกว่ามันจะเข้ากับรูปลักษณ์ของมือเรามากครับ ซึ่ง feeling ในการจับบอกเลยว่าสุดมาก คือมันเกินกับค่าตัว สองพัน จริงครับ ตัวนี้ body สวยกล้องหลังผมให้มาถึง สิบสาม ล้าน เป็นตัว เอ ไอ Camera ผมตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าเพียงพอจริงครับ ตัวนี้หน้าจอให้มา หกจุดเจ็ด นิ้วครับ Refresh ในการ touch ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ ได้ หน้าจอผม เอช ดี Plus สู้แสงสักพีถือว่าหน้าจอสู้แสงดีครับผมตัวนี้ ซี พี ยู ให้มา Helio จี แปดสิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้ Octa Core ซึ่งเรื่องเกมสัพพีนะ อาร์ วี หกสิบ เฟรมพี่เล่นมาถือว่าเพียงพอในการใช้งานมากครับ ซึ่งเอาตรงนะคุ้มจริงกับงบ rate สองพัน นะผมตัวนี้ ซึ่งเอาตรงใช้งานโคตรดีนะครับ นี่ครับ อันนี้ body นะผม body จะมีความสวยงามในการออกแบบนะครับ นี่สวยจริงครับ ด้านข้างก็จะมีปุ่มสแกนมือผมที่ปุ่ม power นะครับผมตัวนี้นะ ใส่สองซิมนะผมตัวนี้ แล้วก็สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะครับ นี่ครับ แบตให้มา ห้าพัน กับชาร์จ สิบ วัตต์ สพีรู้สึกว่าเพียงพอครับ มาดูผมตัวถัดไปที่ราคา rate ใกล้เคียงกันครับ เจ้าตัว Tecno Spark Go หนึ่ง ตอนนี้ยังมีของผมก่อนที่เจ้าตัว Tecno Spark Go หนึ่ง เอส จะมาแทน เพราะว่า Go หนึ่ง เอส เนี่ยได้หน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ กับ ซี พี ยู Helio จี ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ให้มา Unisoc ที หกหนึ่งห้า Octa Core ถือว่าความเร็วความแรงก็ถือว่าโอเคมาก กับงบ rate สองพัน ซี พี ยู เทียบเท่าตัว Helio จี แปดสิบห้า เลยผมตัวนี้ ซึ่งสัพพีนะรู้สึกว่า body ในการดีไซน์มันมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ นี่ นี่ครับ detail ผมของตัวเครื่องนะครับ มันมีความสวยงาม เพราะว่าหลายคนอยากให้ดูว่า body ชัดๆมันเป็นไงบ้างครับ ก็สามารถรับชมได้เลยครับผมนี่ครับช่องพีนั่นแหละ พีให้ชมเลยว่างบมือถือ สองพัน มันทำได้ขนาดนี้แล้วนะครับ เผื่อหลายคนเนาะยังไม่รู้ว่าราคา rate สองพัน นี่มันคุ้มขนาดไหนนะครับ นี่ส่วนมากก็จำหน่ายทางออนไลน์นะครับ แนะนำว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีเลยเพราะว่าปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะว่าพีก็กดมาจากลิงก์นั่นในการสั่งซื้อนั่นแหละ นี่ครับ ผมพีชอบ detail มาก ทั้งสองตัวนี้ detail ในการออกแบบถือว่าสวยจริงครับ ตรงๆเลยสวยงามมากนะครับ ด้านข้างเป็นปุ่มสแกนมือที่ปุ่ม power อันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ลำโพงผมให้มาเป็นลำโพงสองตัวแบบตัว ดี ที เอส แบตให้มา ห้าพัน fast charge สิบห้า วัตต์นะผม กล้องหลังตัวนี้ สิบสาม ล้าน กล้องหน้าตัวนี้ให้มาเป็นกล้องหน้าตัวนี้ ถึงสับพีนะ รู้สึกว่าเพียงพอ กล้องหน้าคือเป็นกล้องหน้าขนาดตัวนี้ แปด ล้านนะครับ ซึ่งพีใช้งานมากล้องหน้าก็ถือว่าเพียงพอครับ นี่ครับ touch screen หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ สีสันหน้าจอถือว่าสู้แสงสพีถือว่าดีครับ เล่นเกม อาร์ วี หกสิบ เฟรมบอกเลยว่าสบายห่วงแรม สามจิกบวกเพิ่ม สามจิกกับรอม หกสี่ สอง ซิมแล้วเพิ่ม micro SD card ได้ด้วยสพีถือว่าตัวนี้สเปคให้มาจัดเต็มมากลำโพงถือว่าเสียงดีจริงครับ กับงบ rate สองพัน ยังไง Tecno Spark Go หนึ่ง ก็คุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนเช่นเดียวกับเจ้าตัวนี่ครับ Infinix Smart ตัวที่เป็น Smart เก้าผมมาดูครับผมตัวถัดไปที่เป็น P รู้สึกว่าตัวนี้กับงบ สองพันห้าร้อย นะครับที่ P ซื้อมาบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าคุ้มราคากับตัวนี้ผมเจ้าตัว Poco สี่ เจ็ด ห้า รุ่นต่อยอดมาจากเจ้าตัว Poco สี่ หก ห้า ซึ่ง สี่ หก ห้า ขายดีมากนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน่าจะขายดีเช่นกันครับ เพราะว่า body กับการออกแบบมันมีความสวยงามกับตัวเครื่องมากครับ ซึ่งพีชอบมากครับผมตัวนี้กล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้านมี เอ ไอ Camera กล้องหน้าให้มา สิบสาม ล้าน คือแบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์สปีรู้สึกว่าเพียงพอกับตัว fast charge ตัวนี้ สิบแปด วัตต์ หัวชาร์จในกล่องแถมมา สามสิบสาม วัตต์ เกินวัตต์ของตัวเครื่องครับ ถือว่าสุดยอดมาก ด้านข้างมีปุ่มสแกนมือที่ปุ่ม power ครับ ตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดการดีมากครับ ซึ่งพีรู้สึกว่าตัวนี้ทำการบ้านมาดีมากครับ ในการกดในการ touch สพีรู้สึกว่าเพียงพอครับ หน้าจอตรงนี้เห็นไหมว่าหน้าจอแบบตัว U ครับสพีนะหน้าจอให้มาถึงใหญ่มาก หกจุดแปดแปด นิ้วครับ refresh ในการ touch คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ปรับเป็น หกสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ เอาจริงนะ ดูผ่านกล้องอาจจะไม่ smooth ครับ แต่เอาจริงนะ หน้าจอมันมีการติดนิ้วที่ดีมากครับผมตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาถือว่าโอเคมากครับลำโพงปรับเป็น Ultra Boost เสียงได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าลำโพงถือว่าดีมากครับใน ครับเห็นว่า body ครับผมมันมีความแข็งแรงทนทานขนาดไหนหากพี่ทำหล่นมือนะครับตัว body มันก็ยังมีแบบเห็นไหมว่าเกิดรอยยากครับผมอันนี้เป็นการที่แบบเหตุการณ์ให้ดูว่าถ้าเหตุการณ์แบบมันฉุลหุนเนาะหรือว่าทำหล่นอย่างเงี้ยมันจะเป็นไงบ้างสัพพีนะผมเห็นไหมว่าทั้งสามตัวนี้ที่พี่ทำหล่นใส่อะคือ body มันมีความแข็งแรงทนทานจริงครับนี่ครับให้ดูซึ่งตัวเครื่องของมือถือห้าตัวนี้อ่ะมันมีการปกป้องในการตกกระแทกถือว่าโอเคมากครับผมสัพพีถือว่าเพียงพอครับเห็นว่าเหตุการณ์ครับมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาผมแต่ตัวเครื่องตัวนี้สัพพีนะรู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงในการออกแบบของตัวเครื่องมากครับมีความสวยงามผมแล้วก็หน้าจอผมตัวนี้สีสันถือว่าสวยงามครับ ซี พี ยู ถือว่าเพียงพอแรมหกจิกผมนี้สัพพีใช้งานมาถือว่ามีความลื่นไหลแล้วก็เล่นใช้ทั่วไปถือว่าเพียงพอกับความจุของตัวเครื่องหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกผมก็ถือว่าใช้งานเพียงพอครับ นี่ครับ body อย่างสวยครับในการเก็บ detail สวยจริงนะครับผมเอาตรงว่ามันสวยงามมากๆครับ นี่ครับมาดูผมตัวนี้เจ้าตัวผมที่เป็น body ใกล้เคียงกับเจ้าตัว Poco เสี่ยวห้าแต่จะอัปเกรดมานิดนึงครับผมแต่สเปคทุกอย่างมันเหมือนกันครับกล้อง ห้าสิบ ล้านกล้องหลังครับผม เอ ไอ ว่ากล้องหน้า สิบสาม ล้านหน้าจอให้มาเป็น หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์เป็น หกจุดแปดแปด นิ้ว เอช ดี Plus สเปคผมทุกอย่างมันเหมือนกันครับดังนั้นสเปคผม Helio จี แปด หนึ่ง Ultra ทุกอย่างมันเหมือนกันผมสับตัวนี้ใช้ตัว Android สิบสี่ เป็น Hyper โอ เอส เหมือนกับเจ้าตัว Poco ซี เจ็ดห้า นะครับผมนี่ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคผมสับพีนะตัวนี้สเปคในการทัดในการกดนะผมตัว Redmi สี่ ซี สับพีรู้สึกว่า rate ราคา สองพันเก้าร้อย ตัวนี้ถือว่าคุ้มมากกับงบ สามพัน กว่าบาทก็ถือว่าคุ้มนะสับพีแล้วผมรู้สึกว่า ยู ไอ ของมันใช้งานง่ายลบแบตนะผมตัวนี้ให้มา ห้าพัน เหมือนกันนะผมแล้วก็ fast charge สิบแปด วัตต์อุปกรณ์ในชาร์จก็แถมมาหัวชาร์จสายชาร์จแล้วก็ตัวนี้ผมจะแถมเคสมาให้นะครับซึ่งเคสเนาะหลายคนถามมาเยอะจริงว่าเคสมันสามารถใส่ร่วมกับตัว Poco ซี เจ็ดห้า ได้ไหมอันนี้เป็นเคสของเจ้าตัว Redmi สิบสี่ ซี นะครับก็ใส่ได้ผมนี่สวยงามแล้วมาใส่ของตัวนี้นะผมมาดูว่ามันใส่แล้วมันเป็นไงบ้างซึ่งหลายคนถามมาเยอะจริงนะผมนะครับ นี่ครับ ให้ดูเลยว่ามันสามารถใส่ด้วยกันได้นะครับผมแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับผมแต่สพีนะมันสามารถเทียบได้เลยครับคือมันมันมันทุกอย่างมันตำแหน่งเดียวกันหมดเลยแค่มันแบ่งซีรีส์ย่อยออกมาเฉยๆครับผมสับพีเนาะถือว่าพีให้เป็น the best เลยงบ สามพัน อะไม่เกิน สามพัน สองตัวนี้คือ the best มากครับแต่ถ้าพี ชอบ ROM มาดีครับ ตัวนี้ก็คือ The Best เช่นกันครับ สาม ตัวนี้มันมีความใกล้เคียงกันก็คือ Honor นะครับผมตัว เอ็กซ์ หก บี ที่ body ผ่านการรับจาก เอส จี เอส มีการป้องกันการตกกระแทก ซึ่ง พีทำการเมื่อกี้ให้ดูเลยเห็นไหมว่าในการป้องกันของตัวเครื่อง มีการป้องกันเวลาเราโดนอะไรต่างๆครับ อุบัติเหตุมันก็สามารถ support ได้ตัวนี้ให้ ซี พี ยู ที่มาแรงกว่า สาม ตัวนี้ผม แต่เอาตรงนะ มันจะสูสีกับตัว Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra ครับ ตัวนี้ให้ Helio จี แปดสิบห้า มาผมเป็น Octa Core เล่นเกมบอกเลยว่าสบายแรมหกจิกแรมหกจิกกับรอมหนึ่งสองแปด รอมหนึ่งสองแปด เท่ากับผมทั้ง สาม ตัวนี้นะก็เลยค่ะ สามพัน ครับนี่ครับผมด้านข้างมีปุ่มสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power นะครับตรงตัวนี้นะครับนี่ครับซึ่งสำหรับพีผมใช้งานตัวนี้มาถือว่าเพียงพอแล้วก็ถือว่าเกินคุ้มจริงครับนี่ ในการจับซึ่งมันมีความแข็งแรงครับ feeling ในการจับมันดีมากๆครับผมตัวนี้บอกเลยว่า feeling ในการสัมผัสพีสัมผัสตัวนี้มา feeling ดีมากเป็น Android สิบสี่ เป็นตัว Magic โอ เอส เวอร์ชัน แปดจุดศูนย์ ครับ ซึ่งทำการบ้านมาดีมากครับ ซึ่งปีใช้งานตัวนี้มาแบตถือว่าอึดครับ แล้วก็ support fast charge ตัวนี้ สามสิบห้า วัตต์ด้วย ถือว่าให้สเปคมาจัดเต็มมาก กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมี เอ ไอ Camera Skin Tone สพีรู้สึกว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานครับ กล้องหน้ามา ห้า ล้านสพีรู้สึกว่าเพียงพอนะตัวนี้ผม ซึ่งเอาตรงนะ body มีความแข็งแรงและแข็งแกร่งจริงครับตัวนี้นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ทั้ง ห้า ตัวนี้ที่พี่ซื้อมาใช้งาน อีกตัวที่คุ้มนะผมนี่ครับ Infinix นะครับผมตัวนี้ Hot ห้าสิบ ไอ ครับ บอกเลยว่าใช้งานโคตรดีกับงบเล็บ สามพัน กว่าบาท ไม่อยากจะอวยเลยตัวนี้ใช้งานดีมาก อันนี้คือพีเสริมให้เพราะว่า body ผมในการสัมผัสในการ touch สีนี้โคตรสวยแล้วก็ ROM ครับผมลื่นมาก touch ลื่นจริงครับ สูสีกับ Honor เลยอะซึ่ง ROM ตัวนี้ผม Honor ทำ ROM มาดีอยู่แล้วแหละ ซึ่ง Honor นะจะเก่งเรื่อง ROM ครับ ในการ touch ในการกด Honor จะตอบโจทย์ทุกอย่างครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสัพพีนะ รู้สึกว่าเพียงพอมากครับ ใช้งานในการใช้งานเพียงพอครับผมตัวนี้เห็นไหมว่ามันมีความสมผมหน้าจอให้มา หนึ่งร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ในการกดในการ touch ถือว่าเพียงพอครับ กล้องหลังตัวนี้ให้มา สี่สิบแปด พิกเซลก็ถือว่าโอเคมากครับ ซึ่งพี่ชอบ skin tone ของหน้าจอมาก หน้าจอกล้องหน้าแบบเจาะรูครับ ถือว่าตัวนี้ใช้งานถือว่าโอเคมากสำหรับพีนะครับผม ซึ่งพีชอบมาก body ผมเห็นไหมว่าทั้งสองตัวนี้มีความสวยในการออกแบบดีไซน์บอกเลยว่าสุดจริงคือมือถือทั้ง ห้า ตัวที่พี่อยากมารีวิวให้ชมจริงและเสริมด้วยตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงครับ อีกตัวที่คุ้มนะผมนี่นี่ครับ เจ้าตัว POCO เอ็ม หก ก็ถือว่าคุ้มครับผมนี่ครับ แต่ครับผมถ้าใครชอบตัวที่เป็นแบบ Google ที่มันเพียวๆครับตัว เอช เอ็ม ดี เผาพัดตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงครับพี่ผมจะให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างครับอันนี้คือเสริมให้อีกนะครับผมเพราะว่าหลายคนอยากให้ดูว่าในการจับมันเป็นไงบ้างในผมในการจับจะประมาณนี้ผมซึ่งพี่รู้สึกว่ามันมีความสวยงามในการออกแบบครับนี่ครับให้ดูเลยว่าเฮ้ยเทียบเจ็ดตัวไปเลยครับนี่ ซึ่งเอาตรงนะสับพีนะผมทั้งตัวนี้อย่างผม rate ราคา 2,000 แล้วก็ราคา rate 3,000 ก็ถือว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาผมที่พี่เอามารีวิววันนี้ให้ชมก็คือพี่ซื้อมาเองรีวิวเองผมพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ